ใช่ครับอยู่กับผมนะครับ Bossaพาเพลินเลยนะครับ และตอนนี้นะครับอยู่ในรายการเชฟบอสซ่ากับกางเกงเลของเขานะครับ ก็รอบก่อนนะครับผมได้ทำการทำผัดเปรี้ยวหวานให้ทุกคนดูไปนะครับ ถึงว่ามันจะอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แต่ก็ออกมาอร่อยมากเลยครับ แล้ววันนี้ครับผมจะมาทำอาหารอีกเมนูหนึ่งครับ ก็คือสปาเกตตี้คาโบนาร่าครับ รายการส่วนผสมของเรานะครับ จะหาซื้อได้ง่ายทั่วไปนะครับ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีเป็นตัวเห็ดนะครับ จะมีเป็นตัวแฮม แล้วก็จะมีตัวหัวหอมนะครับ แล้วก็จะมีไข่กับนมครับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ก็คือเส้นครับ ซึ่งเส้นที่ผมใช้จะเป็นเส้นสปาเกตตี้ครับ ก็วันนี้นะครับจะเป็นอ่าประมาณปริมาณก็หนึ่งคนกินนะ ก็จะใช้กะกะเอานะครับ อย่าง ผมเนี่ยจะกินก็ลองกะกะดูครับว่าเป็นคนกินเยอะไหมกินเท่าไหร่ครับ อันนี้นะครับก็จะประมาณหนึ่งเสิร์ฟนะครับ ที่หนึ่งคนกินนะ เราจะมาทำเส้นกันก่อนนะครับ ก็นี่นะจุดไฟครับทุกคน โอเคครับ นี่แล้วก็ทีนี้นะครับ ก็ให้เราเอาน้ำที่เตรียมไว้นะครับมา ทีนี้นะครับให้รอจนกว่ามันจะเดือดครับ ค่อยเอาเส้นลง โอเคครับ ระหว่างที่เรารอน้ำมันเดือดแล้วก็ต้มเส้นนะทุกคนก็จะมาเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นรอนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวหัวหอมกันเลยนะ หอมใหญ่นะครับ ก็ให้ตัดตรงส่วนหัวอะไรอย่างนี้ให้ออกนะครับ ก็การตัดของผมนะเอ้ยวิธีหั่นของผมนะครับ ก็คือจะหั่นให้มันเป็นลูกเต๋านะครับ ก็ให้ซอยมันเล็กๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เราจะไปผัดให้มันหอมเฉยๆนะครับ ไม่หรอกไม่ต้องใช้เยอะ ส่วนแฮมนะครับ ทุกคนอยากจะใส่เยอะอยากจะใส่น้อยก็เอาที่ตัวเองชอบเลยครับ ผมก็จะใส่สักสองแผ่นแล้วกัน เห็ดนะครับก็จะซื้อเป็นเห็ดรวมนะ ใครชอบอะไรก็เลือกใส่เอาได้เลยนะครับ เดี๋ยวนะหั่นยังไงดีวะเนี่ย
เล็ก
อันนี้นะครับวิธีการทำการต้มเส้นของเราเราจะต้มแบบ al dente นะครับคือประมาณเจ็ดนาทีนะทุกคนแล้วพอไปพักแล้วก็มาผัดอีกรอบเส้นมันจะเหนียวนุ่มพอดีแต่ถ้าอยากได้แบบว่าเส้นอ่าเหนียวเหนียวนึบๆหน่อยกรึบๆหน่อยก็แนะนำอ่าสักประมาณหกนาทีก็พอครับ ก็หยอดเส้นเราไปเลยนะครับ อันนี้จะใช้เป็นตัวกระทะหรือว่าจะเป็นตัวหม้อก็ได้นะครับ จับเวลาเลยครับ แล้วก็เวลาต้มเส้นนะครับอ่า อย่าหักนะครับทุกคนทำแบบนี้ดีกว่าค่อยๆให้มันไหลลงไปนะครับไม่ต้องหักนะ ก็เจ็ดนาทีนะครับก็คือนับตอนที่เส้นนะครับจมลงไปหมดแล้วนะแล้วก็น้ำก็เดือดด้วย ระหว่างทำนะครับให้ทุกคนค่อยเขี่ยเขี่ยนิดนึงนิดเดียวพอครับเพราะว่ากันเส้นติดกระทะนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เวลาก็ได้แล้วฮะเดี๋ยวเราทำการ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะครับอ่าแล้วก็ยกครับ ปึ๊บมาเทตรงนี้นะครับ พอเทเสร็จนะครับให้เอามา พักน้ำเย็นต่อครับ นี่นะครับ เราจะใส่น้ำมันนะ เหตุผลที่ต้องพักน้ำเย็นนะครับก็เนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราปล่อยความร้อนทิ้งเอาไว้ใช่ไหมครับเส้นมันก็จะสุกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทีละนิดครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราต้องการเส้นในจังหวะที่เนี่ยครับตรงนี้คือเวลาที่เป๊ะแล้วเราไม่ต้องการให้มันไปต่อแล้วให้เราทำการน็อกน้ำเย็นเดี๋ยวนี้เลยครับแล้วก็แล้วก็ทีนี้นะครับเพื่อให้เส้นเนี่ยมันไม่ติดกันแล้วก็ให้มันดูมีความมันวาวนะครับเราจะใส่ตัวน้ำมันนะครับลงไปนิดนึงครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ นี่ครับแล้วก็ทีนี้ก็ เอามือนะครับ ทำอย่างนี้นิดนึงครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เส้นติดกันนะครับแล้วเราก็ให้น้ำมันนะครับมันโดนเส้นครับ วิธีนะครับเราก็จะเอาเส้นแช่ไว้ในตัวน้ำอย่างนี้ได้เลยนะ
สองหนึ่ง
เนื่องจากว่าจริงๆเพื่อนๆจะต้องใช้เนยนะครับเวลาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่ามันจะได้กินกลิ่นหอมเนยอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าวันนี้เนยผมหมดครับก็จะใช้เป็นตัวน้ำมันมะกอกแทนนะฮะ ก็ถ้าเกิดใครกลัวว่าจะทำไม่ทันให้เบาลงมาเป็นไฟกลางนะครับ นะทุกคนไม่ต้องเอาเป็นไฟแรงสุดไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆไปนะถ้าเกิดว่าทำครั้งแรก ทีนี้ครับเราจะใส่เป็นตัวหอมเข้าไปครับเราเอาไปผัดนะ ก็ให้ผัดจนกว่าคิดว่ามันจะหอมนะครับแต่ก็อย่าให้มันไหม้นะทุกคน หอมเริ่มได้ที่นะครับผมก็จะทำการเบาไฟนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้มาผัดตรงนี้ต่อสักแป๊บนึงนะครับก็การมันไหม้ครับแล้วก็มาจัดการเห็ดต่อครับ ก็เห็ดนะครับก็ใส่ลงไปเลยนะทุกคน ที่ผมใส่เห็ดเป็นอย่างที่สองนะครับเพราะว่าตัวเห็ดเนี่ยมันสุกยากกว่าส่วนแฮมเนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ยมันมันมีความใกล้สุกอยู่แล้วครับ ทีนี้เสร็จปั๊บนะครับก็เอาไฟกลับเป็นไฟกลางครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้เนื้อสัตว์ชนิดอื่นนะครับ ก็ที่ไม่ใช่แฮมนะ ผมแนะนำว่าให้ดูลำดับการใส่ให้ดีๆนะครับ ผมจะใส่ของที่ขั้นแรกก็คือใส่ตัวที่ทำให้หอมก่อน อย่างเช่นพวกตัวหอมตัวเนย แล้วก็ตามมาด้วยสิ่งที่มันสุกยากสุกช้า อย่างเช่นเห็ดอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ทีนี้ก็ไล่ไปด้วยแฮมที่ใกล้สุกอยู่แล้ว นี่ตามด้วยแฮมไปเลยครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้วมันเร็วเกินนะครับ ยกกระทะขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ ครับทีนี้นะครับก็ส่วนเรื่องตัวทำซอส เราจะไม่ต้องเทนี้ออกนะครับ ให้เราใส่ตัวนมลงไปเลยนะ ก็เอากะกะที่คิดว่าเราโอเคนะครับ โอเค จริงๆไม่ต้องใช้นมก็ได้ ให้เราใช้เป็นตัวพวกวิปอ่าวิปเอาไว้ทำตัวอ่าซอสนะครับ ก็ลองตามหาซื้อตามพวกห้างสรรพสินค้าได้ครับ แต่ผมว่า แถวบ้านผมเนี่ยมันหายากครับ ก็เลยเอาเป็นนมดีกว่านะ ทีนี้ก็ทำนมเตรียมไว้ครับ ให้ตัวนมเนี่ยมันแตกมันนะฮะ ก็ให้เรารอนะครับ ต้มให้มันนมเนี่ยมันแตกมันนะทุกคน ระหว่างที่เรากำลังรอนมนะครับ ให้เรามาทำการแยกตัวไข่แดงรอไว้ครับ ก็สำหรับคนที่เคยเห็นแบบเขาเอาไข่ชืบๆๆนะครับ ผมทำไม่ได้นะทุกคน กลัวมันหกนะ ก็เลยทำการเนี่ยต่อให้ไข่ขาวค่อยๆไหลออกมาครับ มาไข่ขาวนะครับจะออกไม่หมดนะก็ให้เรานี่ครับ ทีนี้ครับพอเราได้ตัวไข่แดงมานะ ผมแนะนำให้ทุกคนปิดไฟครับ ไม่ก็เบาไฟให้สุดเลยนะครับ ของผมเนี่ยผมจะใช้เป็นเบาไฟให้สุดนะครับ แล้วก็เทไข่ลงไปแล้วก็รีบๆคนเลยครับ เพราะว่าเราจะไม่รอให้มันเป็นอ่าขุยๆนะครับ เหมือนกับที่เราทำไข่เจียวหรือไข่ข้นนะ เราจะไม่รอนะครับ เราต้องรีบนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้มันก็จะผสมไปกับนมครับ แล้วมันก็จะไม่เป็นขุยๆนะครับ นี่ครับทุกคนก็ให้ทุกคนถ้าเกิดรู้สึกว่ามันช้าให้เร่งไฟขึ้นก็ได้ครับ แล้วก็เริ่มผัดนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะเริ่มมีความข้นๆเหนียวๆนะครับ นี่แหละฮะคาโบนาร่าครับ ครับโอเค ทีนี้เสร็จปั๊บนะครับ ให้ทุกคนปิดไฟเลยครับ ถ้าคิดว่ามันได้แล้วนะครับ อย่างผมนะครับ ผมคิดว่าโอเค มันโอเคแล้วครับ นี่เปิดด้านไหนวะเนี่ยอ๋อด้านนี้ โอเคครับทุกคนทีนี้นะครับ ก็ใส่พริกไทยนะครับ แต่ของผมจะเป็นพริกไทยผสมกระเทียมแล้วก็ผสมเกลือลงไปด้วยเลยนะครับ ก็ใส่ลงไปครับ ให้มีกลิ่นแล้วก็มีรสชาตินิดๆหน่อยๆครับ ทีนี้นะครับเส้นนะครับเราก็จะสลัดน้ำออกให้หมดนะครับทุกคน พยายามให้มันไม่เหลือน้ำเลยนะ โอเคครับ พอได้แล้วครับ ก็เอาเส้นนะครับ มาลงเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับเราปิดไฟไปแล้วนะทุกคน นี่ครับ แล้วก็ คลุกให้เข้ากันเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยฮะ แล้วก็เอาลงเรียบร้อย เราจะไม่จัดอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าเรากินเองนะทุกคน ซื้อแต่ถ้าใครอยากจัดจานอะไรอย่างนี้ เอาไปให้พ่อแม่กินก็ได้ครับ นี่นะครับ เราจะตกแต่งหน้าด้วยพลาสเล่หรือว่าตัวพริกไทยดำก็ได้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วครับสำหรับตัวของสปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับผมมา มา ชืบชืบเอาไม้ครบ อืม รสชาติกำลังโอเคเลยฮะ
เราก็พูดถึงเทคนิคคาโบนาร่าสามสอง
นี่นะครับก็เทคนิคในการทำตัวซอสคาโบนาร่าของผมนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะครับ เริ่มใส่ไข่แดงลงไปนะ ให้ทุกคนเบาเป็นไฟที่เบาสุดนะครับ แล้วก็ไม่ก็ปิดไฟไปเลยครับ แล้วทีนี้ก็รีบคนๆๆครับ อย่าให้มันเป็นขุยๆติดนะครับ เพราะว่าถ้ามันขุยๆอย่างนั้นครับ ตัวนมเนี่ยมันก็จะโดนดูดเข้าไปในตัวขุยๆอันนั้นด้วย เพราะงั้นเราต้องรีบคนครับ และย้ำว่าต้องใช้ไข่แดงเท่านั้นนะครับ แค่ไข่แดงนะ ก็อย่าลืมแยกไข่กันด้วย แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ อยากให้ผมทำอาหารอะไร ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปศึกษากันดูนะครับ ก็วันนี้ผมไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ